สวัสดีค่ะ นางแบบกิตติมศักดิ์ของเรานะคะ น้องโฟกัสหยินหยางเมืองช้างค่ะ ว่าที่นาโอมิแห่งประเทศสุรินทร์เหลาเนาะ มาโพสต์ในคลิปนี้ค่ะ เป็นผ้าไหมสีหวานหวานเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะจ๊ะ ค่ะผืนที่หนึ่งนะคะสโรงไม่ใช่สโรงติดนิสัยสโรงเพิ่งคุยเพิ่งสโรงไป เป็นผ้าไหมสีหวานสามตะกอจากอำเภอศรีขอรภูมินะคะ ที่ผืนนี้ 01 จากคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ให้ราคา 1,700 นะคะ เพราะว่าเป็นการทอแน่นๆ ท่านใดที่ชอบ ผ้าไหมสีชมพูหวานๆนะคะ ให้ชมเนี่ยค่ะ นะคะว่าความหนาของการทอเนี่ยแน่นๆนะคะ ดึงตึงสิลูกนะคะ น้องนางแบบของเรานี่ค่ะ มีเจยที่สวยงามคุณผู้ชมสามารถใช้เจยนี้เป็นเวลาที่เป็นตรงผ้าถุงป้ายเนี่ยเจยนี้จะช่วยได้เลยนะคะ เป็นลายโคมนะคะ เป็นลายโคม ซึ่งให้ชมลายใกล้ๆนะคะ สีหวานมากเลยท่านใดสนใจนะคะ 01 นี้ 1,700 บาทนะคะ ส่ง 40 บาท เท่านั้นเองไกด์แพทไม่ได้เน้นอะไรเน้นให้คุณผู้ชมมีโอกาสได้ช้อปปิ้งโดยที่ไม่ต้องเดินทางมาจึงเน้นให้ซูมที่ลายผืนผ้าท้องผ้าของผืนนี้นะคะ สวยค่ะ สีจริงตามนี้เพราะว่าไกด์แพทไล่สีตามจริงนะจ๊ะให้คุณผู้ชมช้อปปิ้งเสมอเหมือนเลย แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหนึ่งนะคะ โอเค ไปที่เอวค่ะลูก โอเค นี่นะคะ เป็นลายโคมนะคะ ซึ่งเป็นลายโบราณอยู่แล้วนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์จะมีลายเยอะมาก นี่นะคะ สวยมากเลย อยู่ในตัวคนนี่ผ้าไหมจะมีมิติแล้วก็สวยงาม เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรารัดเอวเป็นนุ่งแบบผ้าถุงนะลูก นี่เลยนะคะ สวยมากนะคะ นี่นะคะ เมื่ออยู่ในตัวนางแบบนะคะ ก็จะเห็นลายชัดๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม สนใจทักมาได้นะคะ นี่นะคะ01 นะคะ ต่อไป 02 จ้า ต่อไปเบอร์ 02 ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเหมือนกันนะคะ นางแบบของเรารัดเอวค่ะลูก รัดเอวแบบนี้รอนะ เหมือนกันนะคะ 02 เหมือนกันให้คุณผู้ชมเลือกค่ะว่าบางทีอาจจะ มีความชอบไม่เหมือนกันนะคะ 02 จ้า 1,700 ค่ะ คุณผู้ชมเป็นลายโคมค่ะ เอารัดเอวค่ะนางแบบแมวนะคะ นี่ค่ะนางแบบเด็กอายุป.6 นะคะ 3 ตะกอค่ะเบอร์ 02 นะคะ ต่อไปจ้า ต่อไปเป็น 03 นะคะให้ผู้ชมเลือกเอาเพราะว่าสีสโรงสีสโรงอีกแล้ว สีผ้าไหม สีหวานสำหรับ 3 ตะกอนะคะ ดูกันนะคะ นี่เลยค่ะ สวยไหมเลือกกันเองนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกันนะคะ ให้คุณผู้ชมเลือกค่ะสำหรับ 03 นะคะ เพราะบางท่านบอกว่าชอบเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะคะ ราคา 1,700 เท่ากันจ้า เอาใส่เอวลูก ใส่เอวครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งสวยไหมคะ นางแบบของเรานะคะป.6 เองต่อไปรัดเอวค่ะลูก นี่นางแบบของเราหุ่นดีไหมคะ <laughs> นะโอเคต่อไปเบอร์4จ้า ต่อไปเป็นเบอร์04คุณผู้ชมราคาเท่ากันนะคะนางแบบกิตติมศักดิ์ของเรานะยิ้มหน่อยสิลูกนี่ช่วยประพัฒทำมาหากินนะคะให้ค่าขนมนะเนี่ยทำงานแป๊บเดียวได้ค่าขนมไวมาก04คุณผู้ชมเลือกเองจ้าสวยมากเลยเบอร์นี้ นะคะลายนี้ทอแน่นๆค่ะจากอำเภอศรีขอรภูมิ นะคะ 1,700 ค่ะแน่นค่ะ 1,700 นะคะส่ง40 บาทนะคะ นี่ยังไม่อาบน้ำยานะจ๊ะถ้าอาบน้ำยาจะขนาดไหนถ้าคุณผู้ชมอยากให้บริการนี้ก็ซื้อบริการได้ถ้าอยากแบบ ผ้าไหมลงจากหน้ากี่เลยนะคะเบอร์นี้จะเป็นลายระหว่างเขาเรียกว่าลายน้ำไหลแต่ว่าลายน้ำไหลแบบว่ารวมกันระหว่างตรงนี้จะเป็นร้อยเส้นนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นลายประยุกต์รวมกันนั่นคือความเสน่ห์ของลายร้อยดาวนะคะจะมีโฮอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะนี่คือโฮ แล้วก็มีร้อยเส้นอยู่ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะสวยมากเลยสำหรับผืนนี้เบอร์04ใช่ไหมลูก นางแบบของเราใส่ที่ครึ่งตัวก่อนลูก นี่ค่ะนางแบบของเราใส่ครึ่งตัวให้คุณผู้ชมดูนะคะ ต่อไปใส่ที่เอวเป็นผ้าถุงค่ะลูก นี่นะคะให้ชมลายใกล้ๆนะคะเพื่อให้รู้ว่าอยู่ในหุ่นคนเนี่ยสวยยังไงนะคะนางเอกนางแบบกลางขานิดหนึ่งลูก มีสรีระหน่อยนะคะนี่ค่ะ สนใจนะคะ04ค่ะทักมาได้ค่ะสวยนะผืนนี้นะคะจ้า ค่ะต่อไปจะเป็นเบอร์05ขออภัยนะคะนางแบบของเราเบอร์05ค่ะ เป็นข้างบนเป็นแบบนี้ค่ะ เบอร์05นะคะไม่รู้ว่าลายอะไรเนี่ยเรียกว่า อะไรเนี่ยสร้อยดอกหมากหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเบอร์05แล้วกันเนาะแกแพทย์จำลายไม่ได้ขออภัยจริงๆค่ะคุณผู้ชม นะคะ นี่นะคะเชิงข้างบนแบบนี้นะคะสำหรับ05ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะคะ ให้กล้องจับก่อนค่ะตอนนี้กล้องไม่จับ โอเคท้องผ้าจะเป็นออกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม นะคะ ใส่เอวสิลูกครึ่งหนึ่งค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะให้คุณผู้ชมเห็นลายตรงนี้นะคะว่านี่คือสีจริงค่ะคุณผู้ชมจะได้ F ได้ถูกนะคะ05มีเจยที่สวยงามแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม05ค่ะ05 05ค่ะเอารัดเอวค่ะลูก05สวยมาก05นะคะ05นะคะ 1,700 จ้าส่ง40 บาทสนใจทักมาด่วนเลยนะจ๊ะถ้าช้าไม่ทันคุณเพื่อนเพื่อนพี่ คุณแม่แม่ปี้ปี้พี่พี่ปี้ปี้ พี่พี่จากทั้งประเทศไทยนะคะเพราะว่าทุกท่านเห็นก่อนโทรมาก่อนจองก่อนแพทย์ให้สิทธิ์หมดเลยนะคะโอนพรุ่งนี้ก็ได้เก็บเงินปลายทางได้หมดเลยจ้ะผืนต่อไปค่ะ ค่ะต่อไปเป็นผืนที่6ค่ะเป็นลายดอกมะเขือ สวยมากๆเลยผืนนี้สวยสุดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นางแบบของเราดึงด้วยดึงด้วยแดนโชว์ด้วย <laughs> นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะผืนนี้06นะคะ 1,700 ค่ะไม่รีบซื้อไม่ได้นะคะเพราะช้านี่นานๆจะหาผ้าไหมสีหวานๆให้คุณผู้ชมเนี่ยทอแน่นๆนะคะหนาปึ้งเลยค่ะ นะคะถ้าไม่ดีไกด์แพทไม่นำมาโพสต์นะคะช่วยเหลือทุกร้านค้าจากอำเภอศรีขอรภูมิค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะให้ชมลายอย่างนี้นะคะสีแบบนี้เลย นี่นะมีเขียวด้วยนะคะแต่เป็นย้อมสีเคมีนะคุณผู้ชมมีเจือยที่สวยงามแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจทักน้องแพทมานะคะเบอร์โทรแล้วก็ add ไลน์มาคุยว่า ยังไงคะขอชมสีสดๆนะคะรัดเอวที่ลูกรัดเอวครึ่งตัว นะคะ รัดเอวครึ่งตัวนะคะคุณผู้ชมจะเห็นนะ นี่คือผ้าไหมลายดอกมะเขือแล้วก็มีประยุกต์นะคะ เอาเป็นว่า คุณผู้ชมชมเองแล้วกัน นะคะนี่ค่ะรัดเอวค่ะลูก นี่นะคะสวยมาก ให้ชมใกล้ๆนะจ๊ะ ถ้าช้าไม่ทันเพื่อนๆนะคะสีหวานๆแบบนี้นะคะคลาสสิกมากไม่ได้ย้อมเข้มนะคะสีจริงเป็นตามนี้เลยค่ะ ต่อไปผืนสุดท้ายนะจ๊ะอย่าลืมชมนะคะให้จบคลิปนะจ๊ะจะมีราคาพิเศษให้จ้าโอเคจ้าผืนสุดท้ายราคาพิเศษนะจ๊ะ ผืนสุดท้ายใครชมจนถึงคลิปนี้ ผืนนี้สุดท้ายและโทรมาคนแรกนะคะผืนนี้ส่งฟรีค่ะ 1,700 ค่ะให้สำหรับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับแล้วชมแล้วก็ซื้อนะคะ F ผืนนี้เบอร์สุดท้ายนะคะ ให้ไปเลยค่ะสำหรับผืนนี้ไกด์แพทส่งให้ฟรีจ้า 1,700 นะคะเพราะฉะนั้นให้ไวค่ะเพราะว่าผ้าไหมผืนนี้ทอแน่นๆนะคะถ้าไม่ใช่ผ้าไหมทอแน่นๆฟิล์มเนี่ยไกด์แพทจะไม่นำมาโพสต์นะคะเพราะว่าผ้าไหมของไกด์แพทเลือกมาแล้วค่ะว่าแต่ละผืนสวยและมีคุณค่าของการทอนะคะผืนสุดท้ายนี้สวยมากๆเลยค่ะ นะคะให้ชมลายนะคะ สีแบบนี้เลยค่ะเอารัดที่เอวหน่อยลูก นะคะรัดเอวครึ่งนึงให้คุณผู้ชมเห็นลายใกล้ๆนะคะมีเจือยสวยมากเลยถ้าเกิดไปถ่ายทำ แบบว่าไปตัดเป็นชุดผ้าถุงสำเร็จด้านหน้าจะโชว์เจือยตรงที่เราป้ายผ้าถุงได้เลยนะคะ สวยมากเลยเห็นไหมคะ รัดที่เอวอีกลูก เป็นผ้าถุงค่ะ พันผืนนี้สวยนะคะคุณผู้ชมใครชมถึงคลิปสุดท้ายผืนสุดท้ายในคลิปนี้ไกด์แพทส่งให้ฟรีค่ะ 1,700 ค่ะรีบตัดสินใจนะคะโทรมา 0812571709 0812571709 save เบอร์นะคะคุยกันโทรหาไกด์แพทก่อนเนาะว่าการโทรมาเนี่ยจะได้ save ชื่อไว้แล้ว add ไลน์นะคะก็จะได้สินค้าไปโอนหรือว่าเก็บเงินปลายทางคุณผู้ชมเลือกได้เลยค่ะติดต่อมาด่วนเลยนะจ๊ะ 257 1709 ให้ไวให้ไวนะจ๊ะรีบกันด้วยนะคะเดี๋ยวไม่ทันคุณเพื่อนค่ะแล้วพบกันในคลิปต่อไปเรื่องราวของผ้าไหมสุรินทร์สวยๆที่ไกด์แพทจะนำมาช่วยนะคะประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ทุกท่านได้ F โดยที่ไม่ต้องเดินทางมาจังหวัดสุรินทร์พบกันในคลิปหน้าอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจด้วยการกดถูกใจไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะแล้วก็รีบ F มานะจ๊ะสวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะนางแบบของเราบ๊ายบายลาไปแล้วค่ะขอบคุณนะคะ